สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาแปรรูปกล้วยนะคะ อันนี้คือกล้วยดิบจากสวนของเรานะคะ เราจะทำกล้วยฉาบนะคะ วันนี้เราจะใช้กล้วยดิบจากสวนเนาะ แล้วก็มาปอกเปลือก แล้วก็แช่น้ำเกลือนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาฝานบางๆนะคะ เพื่อที่จะทำกล้วยฉาบนะคะ ด้วยมีดสองคมตัวนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะฝานกล้วยบางๆด้วยมีดสองคมเนาะ อ่า ฝั่งนี้นะคะ เราจะต้องแช่น้ำเกลือไว้ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่แช่น้ำเกลือเนาะ กล้วยของเรามันจะสีไม่สวยนะคะ ฝานประมาณนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ฝานจนหมดเลยนะคะ อ่า หลังจากที่เราฝานเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน เราจะเอาขึ้นน้ำให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ อ่า มาเอาขึ้นน้ำ ใส่ตะแกรงได้เลยนะคะ สะเด็ดน้ำแล้วเราก็จะเอาไปทอดในน้ำมันนะคะ อ่า กล้วยฉาบอันนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ แค่เอากล้วยดิบที่สวนของเราเนาะ เอามาฝานเปลือกปอกเปลือกออกนะคะ แล้วก็มาสไลด์บางๆด้วยมีดสองคมเนาะ ให้เป็นชิ้นบางๆแบบนี้เลยนะคะ ชิ้นเขาไม่หนานะคะ ชิ้นเขาบางๆ เวลาเราเอาไปทอดนะคะ ก็จะกรอบนะคะ รสชาติก็จะกรอบแล้วก็มันนะคะ กล้วยฉาบตัวนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าความอร่อยของกล้วยมันอร่อยอยู่แล้วเนาะ มันมันอยู่แล้ว แล้วมันก็อร่อยพอดีอะค่ะ เราใส่เกลือลงไปในน้ำตอนแช่แล้ว เพื่อนๆลองทำดูนะคะ แต่ถ้าใครชอบน้ำตาลเนาะ เป็นกล้วยฉาบน้ำตาล เราก็สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ว่าในวันนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลเนาะ อ่า เรามาทำกันเลยค่ะ อ่า ขึ้นให้หมดเลยนะคะ อันนี้กล้วยสามหวีนะคะ ได้เยอะมากเลย เดี๋ยวจะขึ้นน้ำให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อ่านี่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทอดกันนะคะ อ่า ไปดูวิธีการทอดได้เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาทอดกันนะคะ ขั้นตอนการทอดเนาะ อันนี้กล้วยที่เราแช่น้ำแล้วก็สะเด็ดน้ำแล้วเนาะ แช่น้ำเกลือนะคะ อ่า ทีนี้เรามาตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมัน เปิดไฟอ่อนๆ พอกลางๆนะคะ ไม่ต้องเปิดแรงมาก แล้วก็ไม่ต้องเปิดเบามากนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเนาะ เราก็จะลดแก๊สลงให้เหลือไฟกลางนะคะ เดี๋ยวเรามาทอดกันค่ะ พอน้ำมันเริ่มเดือดนะคะ เราก็เบาแก๊สลงให้เป็นไฟกลางแบบนี้นะคะ อ่า ทีนี้เราจะเอากล้วยใส่ไปในน้ำมันเลยนะคะ จะเป็นกล้วยดิบแบบนี้เลยเนาะ อ่า เราใส่ไปได้เลยค่ะ อืม ใส่ไปเลย อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราใช้ปิดส้อมนะคะ อ่า เอาส้อมมาเกลี่ยนะคะ ไม่ให้เขาติดกันนะคะ ขั้นตอนไม่ยากเลยนะคะ แค่ทอดแล้วก็กินได้เลย ขอแค่ไม่ให้เขาติดกันก็พอนะคะ อ่า ทีนี้เรามาเบาแก๊สลงอีกนะคะ อืมต่อไป เราก็จะใช้เป็นตะหลิวนะคะ อ่า คนไม่ให้เขาติดกันนะคะ เราจะทอดไปแบบนี้นะคะ จนกว่ากล้วยของเขาจะสุกแล้วก็มีสีเหลืองทองนะคะ แต่ว่าเราทอดนานไม่ได้นะคะ เพราะว่ากล้วยเขามีความบางอยู่แล้วเนาะ ทอดพอสุกก็พอนะคะ กรอบๆก็พอ ถ้าปล่อยให้นานเกินไปเขาก็จะไหม้ง่ายนะคะ เพราะกล้วยมีความบางแล้วก็สุกง่ายค่ะ แต่ว่าเราห้ามใช้ไฟแรงเลยนะคะ ไม่งั้นไหม้เราก็กินไม่ได้นะคะ อ่า ใครมีกล้วยอยู่ที่บ้านนะคะ ทำได้เลยนะคะ แต่เป็นกล้วยดิบนะ เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ อันนี้ อันนี้ใช้อยู่สามหวี แต่เป็นหวีเล็กๆนะคะ ก็ได้ถาดใหญ่เลย พอทอดออกมาแล้วได้เยอะนะคะ อันนี้ทำประจำเลยค่ะ อยู่ที่บ้านนะคะ เราไม่ได้ซื้ออะไรเลยนอกจากน้ำมันพืชอย่างเดียวนะคะ กล้วยก็อยู่ที่สวนเนาะ เราแค่เอามาแปรรูปนะคะ สินค้าที่เรามี สามารถทำได้หลายอย่างเลย กล้วยสุก ก็เอาไป ขายได้ กล้วยดิบแล้วก็ เอามาแปรรูปแบบนี้ได้เหมือนกันค่ะ อ่า เราจะทอดไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเซ็ตตัวนะคะเขาจะเริ่มแข็งนะคะ แข็งแล้วเขาก็จะสุก อ่าพอสุกแล้วเราก็ค่อย ตักขึ้นเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อันนี้ก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ อ่าเขากรอบแล้วเนาะ เดี๋ยวรอให้เขาสุกแป๊บนึงแล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนี่นะคะ สีของเขาก็จะเปลี่ยน อ่าประมาณนี้เนาะ อ่า อันนี้ก็ น่าจะได้ที่แล้วนะคะ อีกนิดนึง เพราะว่าถ้านานกว่านี้เดี๋ยวเขาก็จะไหม้นะคะเป็นสีน้ำตาลก็จะไหม้แล้วนะคะทุกคน อ่าอันนี้เรามาตักขึ้นเลยเนาะ รออีกพักนึง อ่าตักขึ้นได้เลยค่ะ อันนี้ใช้เวลาไม่นานนะคะ จะนานตรงที่ปอกเปลือกกล้วยนะคะ ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าไอ้ ยางมันเยอะเนาะ เราก็เลยปอกกล้วยเปลือกกล้วยให้ดูก่อน แล้วเราก็มาดูวิธีการทำเลยนะคะ วิธีการปอกกล้วยดิบแล้วก็มันจะมีเส้นกล้วยอยู่ข้างลูกนะคะเราก็กรีด กรีดมีดไปตามเส้นกล้วยแล้วก็ปอกเปลือกออก อันแบบนั้นมันจะง่ายกว่านะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว อ่ะ เป็นแบบนี้ค่ะอ่ะแล้วก็ เอามาใส่ ถาดนะคะอ่ะ แล้วก็กระจายนิดนึงอ่ะทีนี้ เราก็มาทอด ถัดไปทอดไปเรื่อยเลยค่ะ แล้วก็ใช้ส้อมเหมือนเดิม เกลี่ยๆเข้าไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ให้เขาติดกันเนาะ เพราะว่าถ้าติดกันกล้วยเขาจะสุกไม่ สุกไม่ทั่วถึงนะคะ เราก็จะเกลี่ยไม่ให้เขาติดกัน พอเขาเซ็ตตัวเริ่มแข็งตัวแล้วก็รอให้เขาสุก แล้วเราก็ตักขึ้นแค่นั้นแค่นี้เองนะคะ ง่ายมากเลยนะคะ ใครอยากทำทำได้เลยเนาะ ถ้าใครมีกล้วยอยู่ที่บ้านไม่รู้จะทำเมนูอะไร อ่า มีกล้วยดิบเนาะ แล้วก็สามารถทำเมนูกล้วยฉาบเมนูนี้ได้เลยนะคะ เมนูนี้ทำง่าย ทำง่ายมาก นะคะ ไม่ให้มันติดกัน โอเค อันนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่ทอดเสร็จแล้ว อืม ประมาณนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวจะพามาชิมอันที่เราทอดไปแล้วนะคะ รสชาติก็จะเป็นยังไงเนาะ มาลองชิมกันเลยค่ะ อืม ดีเลยค่ะทุกคน รสชาติของเขานะคะ มีความมันของกล้วยเนาะ แล้วก็เราใส่เกลือไปตอนแช่น้ำ อ่า มันเข้ากันมากเลยค่ะ มีความมันแล้วก็ ไม่เค็มนะคะ มันเป็นรสชาตินัวๆเนาะ แล้วก็กรอบดีมากด้วยค่ะ อืม ไม่หวาน อันนี้คืออร่อยเลยล่ะค่ะ อ่า นี่ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โอ้ ได้เยอะมากเลยเห็นไหมคะ อันนี้คือสุกหมดแล้วนะคะ อันนี้คือกล้วยสามหวีนะคะ ก็จะได้ถาดใหญ่ ถาดใหญ่เต็มเลยค่ะ ใครที่อยากจะทำนะคะ ทำง่ายมากเลยเนาะ ก็แค่เอากล้วยดิบนะคะ มาปอกเปลือก แล้วก็แช่น้ำเกลือเนาะ แล้วก็ฝานให้เป็นชิ้นบางๆนะคะ หลังจากนั้นก็ตั้งกระทะแล้วก็ทอด ก็สามารถทานได้เลยค่ะ นี่เห็นไหม ได้เยอะมากเลยค่ะ อันนี้แค่สามหวีนะคะ หวีเล็กๆเนาะ ไม่ได้หวีใหญ่เลยนะคะนี่ นี่ น่าทานมากค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ อันนี้เราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าไม่ชอบน้ำตาลเนาะ ส่วนใครที่ชอบน้ำตาลก็สามารถเพิ่มน้ำตาลได้นะคะ อ่าสำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับช่องสวนคุณน๊ายคุณนายด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ